สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก น่าทานไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลือดนะคะ ปกติจะเอาเลือดมาคนๆใส่นะคะนี่ ดูหม้อนะคะหม้อเบลิ่มเทิมเลย10 ลิตรนะคะ นี่หม้อละ10 ลิตรนี่ก็10 ลิตร น่าจะไม่ใช่10 ลิตรสิน่าจะเกินกว่า10 ลิตรแล้วเนี่ยดูแล้วนะ ใหญ่มากนะคะ ต้มเผื่อไว้ พรุ่งนี้มีเพื่อนๆมากินนะคะก็ จะเก็บไว้หนึ่ง หม้อนะคะเอาไว้ใส่แช่แข็งไว้หนึ่งหม้อแล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็เอาไว้กินกันพรุ่งนี้นะ ค่ะ เยอะไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะมาดูเลยนะคะมาดูเลย นี่นะคะใส่เยอะมาก นี่สารพัดเลยนะคะนี่ยังถ้าเอาเลือดใส่มันจะเข้มข้นกว่านี้นะคะนี่เรายังไม่ได้เอาเลือดใส่เพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ นี่เครื่องปรุงหอมมากหอมมากๆน่าทานมากๆใส่ทุกอย่างนะคะที่มี ใส่เห็ดหอมหัวไชเท้า ใส่ต้นหอมรากผักชี แล้วก็มีใบเตยด้วยนะคะมีใบเตยด้วยกระดูกหมู มีกระเทียม อะไรนะน้ำกระเทียมดองกระเทียมดองด้วยนะคะแล้วก็มีกระเทียมหัว ก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็มี อะไรอีกนะ เขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นก้านๆอะเรียกว่าอะไรนะ เยอะนะคะ ใส่ไปเครื่องเทศเยอะมากข้างในนะเครื่องเทศเยอะมากเข้มข้นหอมมากเลยหอมมาก เพื่อนๆชอบกินนะคะเวลาเราต้มก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆชอบกินมากๆมีครบทุกอย่างนี่เขาเรียก นี่นะคะ ก็มีอะไรอีก มีสารพัดเลยนะคะ เดือดแล้วปุ๊บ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 หอมมากหอมทะลุจอเลยใช่ไหมคะ นะคะน่าทานไหมคะ นี่เคี่ยวไว้ก่อนนะคะเคี่ยวไว้เยอะมาก นี่น่าทานไหมคะ เดี๋ยวรอเอา เลือดมาใส่ก่อนนะคะแล้วจะเข้มข้นมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ นี่ยังไม่ได้ใส่เลือดนะคะ นี่ยังไม่ได้ใส่เลือด มีอะไรบ้าง เยอะแยะเลยนะคะ หม้อเบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่ 10 ลิตรนะคะ สองหม้อ 10 ลิตร 10 ลิตร สองหม้อก็ 20 ลิตรนะคะ ต้มไว้นะคะ ต้มไว้ มาค่ะ นี่นะคะ ใส่เลือดลงไปแล้วเข้มข้นกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะ สองหม้อนะคะ น่าทานไหมคะ อีกหม้อหนึ่งนะคะ หม้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ ใหญ่มาก กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมู เข้มข้นนะคะ เข้มข้น โอเคนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ